English Lesson with Teacher สมใจ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม What kind of student are you? จุดประสงค์ รู้จักนักเรียนแต่ละประเภท รู้จักตนเองว่าเป็นนักเรียนประเภทใด รู้จักปรับปรุงตนเองให้เป็นนักเรียนที่พึงประสงค์ The Know-it-all รู้ทุกเรื่อง นักเรียนประเภทนี้คิดว่าตนเองรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มักจะตอบคำถามคุณครูอยู่เสมอ และไม่เคยยอมรับว่าตนเองผิด The Teacher Pet ศิษย์โปรดคุณครู นักเรียนประเภทนี้จะนั่งหน้าชั้นเรียนและตั้งใจเรียนในสิ่งที่คุณครูสอนเสมอ The Hardworking Type นักเรียนประเภทนี้มักจะจดบันทึกในห้องเรียน ทบทวนบทเรียน ทำการบ้าน และเรียนได้เกรดดีเสมอ The Lazy Type นักเรียนประเภทนี้จะขาดความรับผิดชอบ บางครั้งก็หลับในห้องเรียน เรียนนิดๆหน่อยๆ และไม่ค่อยทำการบ้าน จึงมักเรียนได้เกรดที่ไม่ดีเสมอ The Friendly Type เป็นมิตรกับทุกคน นักเรียนประเภทนี้จะเป็นขวัญใจของเพื่อนๆ มักจะลอกการบ้านจากสมุดของเพื่อน และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนในขณะสอบเป็นประจำ The Firefighter ไฟลนก้น นักเรียนประเภทนี้จะเร่งรีบอยู่เสมอ มักจะอ่านหนังสือในคืนก่อนสอบ และทำการบ้านก่อนหมดเวลาส่งเท่านั้น The Talker ช่างพูดช่างเจรจา เป็นนักเรียนที่มักจะพูดคุยขณะเรียนอยู่เสมอ และไม่เคยฟังสิ่งที่คุณครูสอนเลย The Poor Student เรียนอ่อน นักเรียนประเภทนี้ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการเรียน และมักจะได้เกรดที่น้อยอยู่เสมอ The Average Guy เรียนปานกลาง เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน ทำการบ้าน และสอบผ่านได้คะแนนระดับปานกลางเสมอ The Comedian ตัวตลกของห้อง ทุกห้องจะต้องมีนักเรียนที่เป็นตัวตลกของห้องอย่างน้อยห้องละหนึ่งคน เพื่อสร้างสีสันให้กับห้องเรียน ค่ะ คราวนี้นักเรียนก็สามารถตอบคุณครูได้แล้วนะคะ ว่านักเรียนเป็นนักเรียนประเภทไหน What kind of student are you?
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกับครูสมใจในคลิปต่อไปค่ะ